เหล้าบ๊วยมันต้องดองทุกปีอะเนาะ
มันเหมือนเทศกาลอะมึง
ตรุษจีนสงกรานต์อะไรเงี้ย
มันต้องมีพิธีดอง
มันต้องดองทุกปีปีหนึ่งก็ดองหลายโหลอยู่นะ
ปี ผลบ๊วยกับอุปกรณ์ก็ส่งตรงมาจากเชียงใหม่
สั่งเจ้าเดิม
นี่ก็ให้พี่แม่บ้านคุณตุ๋ยช่วยทำความสะอาดโหล
แล้วก็ให้คุณน้อยช่วยล้างผลบ๊วยพร้อมกับแคะเม็ดดำๆตรงขั้วออก
พร้อม แล้วก็บอกคุณน้อยว่าฝากผึ่งลมด้วยนะคะ
พี่เบิ้มไปกินเหล้าก่อนเดี๋ยวกลับมาดองเอง
แล้วกูก็หายไปเป็นวัน
โผล่มาอีกวันพร้อมกับอีปริน
เขาก็มีการ์ด thank you มาให้พร้อมกับวิธีดอง
วิธีการดองก็ไม่ได้ยาก
ใส่บ๊วยลงไปในโหลสลับกับน้ำตาลกรวด
โหลที่ใส่อยู่เนี่ยทีมงานเบิ้มต้มฆ่าเชื้อเรียบร้อยแล้วนะ
ที่ไม่ได้ถ่ายไว้มัวแต่ไปแดกเหล้า
ก็ใส่ลงไปในโหลแบบนี้สลับไปเรื่อยๆอยากจะจิ้มผลบ๊วยก่อนใส่โหลก็ไม่ผิดนะ
ใคร ถ้าไม่ติดขี้เกียจก็ทำไปเถอะ
และจะเตือนเรื่องนึงนี้เพจปลอมเยอะมากเพจมาคล้ายๆหน้าตากับร้านที่เบิ้มสั่งเลย
ตอน สร้าง ต้องระวังกันนะ
อย่าเห็นแก่ของถูก
โดนกันไปเยอะมาก
แล้วมันมี feel งี้ด้วยเว้ย
มิจฉาชีพซ้อนมิจฉาชีพ
คือทำแบบตัวเองเป็นเหยื่อ
มันทำลายน้ำที่มันโพสต์
ระวังมิจฉาชีพโอนบัญชีชื่อนี้เท่านั้นนะครับ
ต้อง มึงว่าแสบปะ
แล้วคนหลงเชื่อเยอะมาก
เพจจริงคือเพจนี้
ต้องสั่งจากเพจนี้เท่านั้นค้าเขาคุณภาพเป็นเอกลักษณ์ของร้านนี้เลย
สิน ให้บ๊วยแบบจุกๆ1 กิโล
เขามีทั้งแบบเป็นเซตดอง
หรือจะสั่งเฉพาะผลบ๊วยเขาก็ส่ง
แล้วที่ชอบใจกว่านั้นคืออะไรอะ
เขาเลือกส่งรถเย็นเพื่อรักษาคุณภาพสินค้า
ให้ร้านนี้แบบสุดใจอะ
2 โหลนี้เบิ้มใช้วอดก้าดองนะ
ดองเสร็จก็เขียนโน้ต
เขียนวันที่
จริงๆวันที่นี้สำคัญนะสำหรับคนที่แบบชอบดองเยอะๆแบบเบิ้มตอนนี้ของเบิ้มแม่งเป็น10โหลอะ
คือตอน เดี๋ยวไว้ว่างจะทำคลิปเปิดเหล้าบ๊วยดองให้รับชมกัน
รอดูกันนะ